คุณผู้ชมครับคุณเท้าฉิมยังร้ายไม่หยุดนะครับฆ่านางเงือกตายไปหนึ่งตัวเกือบตายหนึ่งตัวล่าสุดยังคงอยากได้ตัวนางเงือกอันดานะครับเพราะว่าถ้าพลาดแล้วไม่รู้จะไปหาเงือกจากที่ไหนเดี๋ยวผิวหนังเหี่ยวย่นกลิ่นกายไม่หอมเหมือนเดิมฉะนั้นเขาทำทุกวิธีทางและล่าสุดเตรียมที่จะไปแฉว่าอันดาเป็นเงือกที่เรือนของขุนนเรนครับมาติดตามกันนะคลิปนี้นะฮะบางส่วนอาจมีสปอยนะครับอ้างอิงจากการดูละครการเปิดเผยเรื่องย่อและการโปรโมทฉะนั้นใครที่หลบสปอย stop คลิปนี้เลยนะแต่ถ้าอยากดูต่อก็ยินดีเพราะว่านี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกละครและดินชวนติดตามละครมัจฉาอันดาช่องแปดกดยี่สิบเจ็ดไปกับดินนะครับอาดินขอย่อตัวให้เล็กลงนะครับนี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เรือนของขุนนเรนขุนนเรนก็อยู่แต่ว่าเขามาช่วยไม่ได้นะครับบรรดาบ่าวเนี่ยก็จับตัวเอาไว้เข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยก็น่าจะสั่งแต่ว่าขุนนเรนก็คงตะโกนแหละว่าอย่าอย่าอย่าแต่คุณผู้ชมดูน้ำในขันเนี่ยเต็มเลยนะเกือบเต็มอ่าเตรียมที่จะสาดละคุณเท้าฉิมน่าจะให้ข้อมูลกับแม่ขุนนเรนเนี่ยแหละนะครับทำให้แม่ของขุนนเรนเนี่ยเอาน้ำสาดเพราะว่าจะได้รู้ความจริงส่วนคุณพกามาศก็ช่วยจับตัวด้วยนะครับอ่ามีทั้งอันดาแล้วก็ราชินีเงือกเกษราเนี่ยถูกจับทั้งคู่เลยดูจากสีหน้าแล้วเขาก็กลัวกลัวน้ำที่จะสาดมาโดนเขานั่นแหละคุณพกามาศคงคิดว่านี่ถ้าเกิดว่าแฉเปิดโปงเรื่องนี้สำเร็จนะครับคงไม่มีใครยอมรับได้แล้วตัวเองก็น่าจะมีหวังกับขุนนเรนนะครับคุณผู้ชมอยากชวนติดตามไปด้วยกันนะครับแหมดูหน้าคุณเท้าฉิมและดูสะใจจริงๆตัวเองอะอยากได้อันดา อยากได้นางเงือกอันดานะครับอยากชวนติดตามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ขุนนเรน จะสาดน้ำไปหรือเปล่าแล้วถ้าสาดไปเกิดสองนางเงือกเนี่ยคืนร่างมาจะเป็นยังไงส่วนตัวดินมองว่า รับไม่ได้หรอกมันไม่เคยมีเหตุการณ์มหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นบนเรือนนี้นะครับก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่เหมือนขุนนเรนที่ว่าเขาก็อาจจะรับได้ประมาณนึงเนื่องจากว่าเขาก็ไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาแต่ว่ามันก็น่าคิดว่าเมื่อคุณเท้าฉิมอยู่ตรงนี้ตัวเขาก็มีวิชาอาคมด้วยเนี่ยโอ้มันคงจะวุ่นวายเหลือเกินนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับมีอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้อันดาและเงือกเกษรารอดนะครับแล้วทำให้คุณเท้าฉิมกับคุณพกามาศหงายเงิบไปเลยคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือว่านมัจฉาสำริดคุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่านนี้นะครับเป็นสีเหลืองออกทองทองซึ่งคุณผู้ชมย้อนไปดูได้ทาง เอ ไอ เอส Pay ในตอนที่สิบสามนะครับเจ้าสินทูเคยถูกขุนนเรนเอาน้ำสาดแล้วครั้งหนึ่งแล้วขุนนเรนนี่ก็ หน้าเสียหน้าแตกเลยนะครับเพราะว่าเจ้าสินทูไม่คืนร่างกลับกลายเป็นเงือกเพราะว่าว่านมัจฉาสำริดถ้าเกิดพกไว้นะครับโดนน้ำสาดไม่มีทางที่จะกลับคืนเป็นเงือกแน่นอนถ้าเกิดว่าตัวของอันดาเขารอบคอบนะครับพกไว้ให้แม่เขาพกไว้ด้วยนะครับ รอด นี่เป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้คุณท้าวฉิมกับคุณผกามาศหงายเงิบเดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะครับอยากชวนว่าชวนติดตามว่าเขาจะมีการเล่าในส่วนนี้ยังไงทางช่องแปดกดยี่สิบเจ็ดนะครับในสัปดาห์หน้าจะเป็นตอนที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไม่ใช่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับสัปดาห์หน้ามาถึงตอนที่สามสิบเอ็ดแล้วซึ่งเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นเกมมันก็จะพลิกไปพลิกมาครับคุณผู้ชมมีแพ้มีชนะนะครับตัวของนางเงือกเกษราเนี่ยแม้ว่าจะรอดพ้นจากคุณท้าวฉิมแต่ว่าก็ถูกเจ้าสินทูจับมาขังไว้ที่เรือนแต่ว่าจับมาขังได้ไม่นานตัวของขุนนเรนก็ตามมาช่วยได้สำเร็จแต่ว่าพอช่วยออกมาแล้วเหมือนจะดีชนะแล้วสินทูก็ไม่ยอมครับก็เลยเกิดการต่อสู้แย่งชิงและครั้งนี้นะครับตัวขุนนเรนก็พลาดท่าเสียทีเพราะว่ามีนางเงือกทิพย์มณีด้วยทิพย์มณีก็เลยจับเงือกเกษราหนีลงไปใต้สมุทรเลยน่าจะเอาไปขังไว้ที่สมุทรแดนเหนือแหละแล้วตัวของขุนนเรนเนี่ยนะครับก็เกือบจะตายถ้าไม่ได้เจ้าชายมันตรามาช่วยสัปดาห์นี้เจ้าชายมันตราจะกลับมามีบทบาทแล้วนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตัวขุนนเรนนางเงือกอันดาก็ตามลงไปใต้สมุทรเพื่อที่จะไปช่วยแม่ของเขานางเงือกเกษราครั้งนี้นางเงือกเกษราหนีออกมาได้ครับแล้วก็มาเจอการสุดท้ายทั้งหมดก็พากันหนีแต่ว่าสินทูก็ไม่ยอมครับคุณผู้ชมยังคงตามมาเดี๋ยวรอดูในละครว่าจะมีการนำเสนอยังไงนะครับซึ่งเจ้าชายมันตรา จะ แก้แค้นล้างแค้นที่เขามีต่อทิพมณีนะครับเพราะว่าทิพมณีก็เคยหลอกเขาแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้สมุทรแดนเหนือถูกยึดนะครับ ขุนนเรนกับอันดานะครับพาแม่ก็คือราชินีเงือกเกษราเนี่ยมาไว้ที่เรือนได้สำเร็จก็เอามาดูแลแต่ว่าท่านผู้หญิงเนี่ยไม่พอใจอย่างมากและเหตุนี้คุณท้าวฉิมนะครับก็เลยตามมาราวีมาจัดการนะครับ เตรียมที่จะเปิดโปงแฉความเป็นนางเงือกของทั้งสองตัวเลยครับคุณผู้ชมที่ติดละครมัจฉาอันดาดินชวนมาแสดงความคิดเห็นคุยกันใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมคิดว่าสาดน้ำจะคืนร่างหรือเปล่าล่ะและถ้าคืนร่างเป็นเงือกจะเป็นยังไง หรือ จะรอดอ่ะมาแสดงความเห็นคุยกันนะครับและดินชวนดูสดทุกค่ำหนึ่งทุ่มตรงวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับทางช่องแปดกดยี่สิบเจ็ดและสามารถดูย้อนหลังอย่างรวดเร็วได้ทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ เอ ไอ เอส Play นะครับติดตามไปด้วยกันสัปดาห์นี้ก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ละเข้มข้นครับวันนี้ไปแล้วนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีสวัสดีครับ